สวัสดีค่ะ สวัสดี มีใครเข้ามาบ้างแล้วคะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไม่ได้เชิญชวนใครเลย
แม่หมดแล้ว
โอ้โหมืดแล้ว ตอนนี้เพิ่ง ตรวจ
ด็อกเตอร์ไปไหม
เสร็จนะคะวันนี้มาโรงพยาบาลนะคะ ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตั้งแต่บ่ายสองโมงอ่ะ
ด็อกเตอร์ตรวจไหม ด็อกเตอร์ตรวจไหม
ด็อกเตอร์ตรวจแม่แล้วค่ะ <laughs> ด็อกเตอร์ตรวจแม่ อ่า
เอ
เดี๋ยวนะคะ
อาร์
สวัสด
เอส เอ็นี อาร์ เอสเอ็นตรวจ
แม่เปิดเพลงก่อนนะคะ จึ๊ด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 
ดัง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 
สวัสดีค่ะ
ดังดัง ดัง ดัง
โอ้ย
ดัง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  ป้า
โอเค
ป้าป้า
สวัสดี
เออเย็น
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์
ตาตา
เออ เล่าให้ฟังนะคะ คือ
เล็บปุ๊บ
ใครที่รู้นะคะ ใครที่รู้จัก มืดแล้ว <laughs> เพิ่ง เพิ่งออกจากโรงพยาบาล คือมาโรงพยาบาลตั้งแต่บ่ายสอง วันนี้เป็นการนัดหกเดือนนะคะ เอ่อ จะบอกว่าหมอนัดครั้งที่สองแล้วในการ มาเจาะเลือดหา น้ำตาลในเลือดเบาหวานนั่นแหละ ตรวจเบาหวานนะคะ ให้กินน้ำตาล ห้าสิบ มิลลิกรัม กินไปแล้วหนึ่งครั้งตอนประมาณ สองเดือนแรกเนาะ สองเดือนแรกที่ท้อง หมอแบบรีบเจาะเลย เดือนสองเดือนแรก ไว้ฝาก ไว้ฝากท้องเราฝากประมาณเดือนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ พอเข้า พอเดือนกว่าๆเกือบเกือบสองเดือนน่ะหมอ หมอก็นัดนัดเจาะเบาหวานเลยครั้งแรก เมื่อตอนสองเดือน หมอบอกว่า เพราะว่าประวัตินะ จะเอิญจะจะเกริ่นนะ <laughs> มาก่อน เล่าให้ฟัง มองเห็นหน้าไหม นิดนึง พอขับรถได้ไหมเนี่ย เอาฟังหรือจะฟังแต่เสียงไม่ต้องดูหน้าดี ได้ยินชัดไหม ได้ยินชัดไหมเออ ตอนนี้อยู่ที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ ยังไม่ได้เตรียมตังค์เลย เออ เดี๋ยว เอาเอาแบงค์ร้อย ไม่มีค่ะตังค์เลยแป๊บนึงนะ อันนี้จะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในการทานกาบาเมตนะ เป็นประจำจะบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย เป็นยังไงประสบการณ์ เราเราเคยมีประสบการณ์ในการเป็นเบาภาวะเบาหวานในการตั้งครรภ์ท้องแรกคือน้องน้องพีน้องพีน น้องพีน เออ ท้องแรกเนี่ย เป็นเบาหวานตั้งครรภ์เพราะว่าอายุเยอะนะ
ฮาโว
อายุเล็ก เอ่อ ตอนท้องแรกนี่ เจาะน้ำคร่ำแล้วก็ตรวจเบาหวานด้วย ปรากฏว่าเจอเบาหวานนะคะ
ด็อกเตอร์เป็นด้วย
ในท้องแรกนะ จะบอกท้องแรก อันนี้ท้องสอง หมอบอกว่า เอ่อ ถ้าคุมไม่ดีคุณก็เป็นได้อีก แต่ว่าน้อยคนมากเลยที่จะ ไม่เป็น เพราะหมอตรวจ ขอตรวจถึงสองครั้ง ตอนหก สองเดือนกับหกเดือน ตอนนี้หกเดือนครึ่ง หมอตรวจอีก อืม ปรากฏว่ามัน ผลไม่เจอเบาหวานจ้า หมอถามว่าคุณคุมยังไงอ่ะ คุณ คุณดูแลตัวเองดีนะ น้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์ดี วันนี้ชั่งน้ำหนักหกสิบได้หกสิบสามกิโล ลูก น้ำหนักปกติ แต่แต่หมอบอกเขาหมอถามว่า พ่อพ่อพ่อของเด็กนี่ตัวสูงไหม <laughs> ทำไมหมอถามอย่างนั้นนะ หมอถามว่าทำไม ทำไมหมอถามว่า
บ้า
เอ อ แฟนสูงไหมครับ <laughs> แล้วแล้วคุณแม่สูงเท่าไหร่ <laughs> บอกว่าเออเรา คุณแม่ตอนสูงส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบพ่อพ่อของลูกก็ประมาณร้อยหกสิบแต่ว่าลูกชายในท้องนี่หมอบอกขาสั้นไปหน่อยนะครับ <laughs> หมอบอกว่าขาสั้นไปหน่อย ลูกขาสั้นไปนิดนึง บอกแต่ว่าก็ไม่มากนะ สงสัยจะออกมาไม่สูงมั้ง เขาก็ถามว่าแล้วลูกคนโตสูงไหมพินสูงไหม ก็จัดว่าก็ไม่เตี้ยเนาะ <laughs> พินก็ไม่เตี้ยอยู่ในเกณฑ์อะตอนนี้เออแต่เล่าเรื่องอ่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นอยู่ที่ว่าเรื่องของภาวะเบาหวานเนี่ยควบคุมดูแลตัวเองยังไงหมอถามว่า คุมอาหารเหรอแบบคุมดีแล้วเนี่ยไม่แบบตรวจไม่เจอปรากฏว่าเราก็บอกหมอว่าไม่ไม่ได้คุมอาหารเลยก็กินปกติเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยไม่ไม่กินน้ำอัดลมไม่กิน พวกเครื่องดื่มที่เป็น ของหวาน ปกติก็จะไม่ค่อยกินของหวานเยอะอยู่แล้วกินบ้างก็อยู่ในเกณฑ์ เออพวก ขนมปงขนมปังอะไรเงี้ยก็ก็กินปกติแต่ว่าที่พิเศษก็คือจะบอกว่าผลของการที่เบาหวานมันหายไปเนี่ยนะทุกคน เรามั่นใจเลยเป็นเพราะกินกาบาเมดนี่แหละเพราะเรากินมาสามปีแล้วมันซึ่งมันส่งผลในระบบกลไกของร่างกายโดยตรงเลยเพราะเอ่อคนที่สูงอายุคืออายุเลขสี่ขึ้นไปอะนะแล้วก็ท้องแรกเคยเป็นเบาหวานหมอบอกยังไงก็ต้องตรวจเจอ <laughs> ได้ไปทางพ่อค่ะ คือคุณอนุชนบอกได้ไปทางพ่อ เออ หมอหมอถามเลยอะว่าพ่อสูงไหม <laughs> ปรากฏว่าขาสั้นนิดนึงนะลูกอะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นออกว่าคลอดออกมานี่ขาสั้นจริงเปล่า <laughs> แล้วบอกก็ไม่มากนะไม่มากนะคุณแม่ไม่ต้องตกใจ <laughs> แหมแต่หมอเปิดประเด็นมันจะขำๆเลยเหมือนกัน <laughs> แต่ก็เออเออไม่เป็นไรหรอกขาสั้นขายาวก็ขอให้มันอาการครบสามสิบสองก็พอใช่ไหมเอออาจจะเป็นผู้ชายตัวเล็กก็ได้ใครจะรู้น่ารักตะมุตะมิ <laughs> ขำๆนั่นแหละ อืมจะบอกว่าการการที่เรากินกาบาเมดหรือว่าข้าวกล้องเพาะงอกที่มีส่วนส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมเบาหวานความดันไขมันเออทุกทุกอย่างระบบกลไกในร่างกายของเราอะให้มันทำงานปกติคือเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากภาวะเอ่ออะไรนะอินซูลินในร่างกายอะถ้ามันน้อยเออเขาเรียกอะไรการทำงานในระบบระบบอะไรนะของร่างกายที่ที่มันเกี่ยวกับอินซูลินในร่างกายอะคนอายุเยอะหรือว่าคนที่เคยเป็นคนท้องแล้วเกิดภาวะเบาหวานในท้องแรกเนี่ย <laughs> เออเขาจะเขาจะหุ่นนักมวยเหรอ่ะ <laughs> เออถ้าถ้าท้องแรกเป็นเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงมากแล้วหมอบอกร้อยคนน่ะจะน้อยจะจะน้อยมากเลยที่ที่ไม่เป็นน่ะรอดคุณรอดมา
ไม่ใช่จริงเลย
หมอแบบว่าทึ่งมากอ่ะหมอทึ่งจริงๆ
อ๋อ Amazing
<laughs> หมอแบบ Amazing แล้วหมอแบบเขาบอกว่าเออดีดีมากคุถ้าถ้าเราก็ไม่ได้บอกหมอนะว่าเรากินกาบาเมดอ่ะเพราะว่าเคยเคยบอกหมอเกี่ยวกับหมอเด็กเนาะของพี่เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเนาะว่าทางหมอเขาก็ไม่เชื่อนะถ้าไปบอกว่าเรากินกาบาเมดแล้วเออมันจะช่วยได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ากาบาเมดมันคือข้าวกล้องพองอกนั่นแหละมันก็จะทำให้เหมือนเราได้กินพวก
สารอาหาร
เขาเรียกสารอาหารที่มันเติมเต็มให้มันครบในร่างกายแล้วก็ทำให้กลไกในร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติ
อย่างมีประสิทธิภาพ
เออมีประสิทธิภาพคือเรามีปัญหาทางด้านไหนมันจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมในด้านนั้นน่ะซะเป็นส่วนใหญ่คือหลักๆแล้วมันช่วยได้ช่วยช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยสมบูรณ์และแข็งแรงเพราะว่ามันมีสารกาบ้ามากเลยหนึ่งซองมีมีสารกาบ้าห้าเท่ากับเรากินข้าวขาวเนี่ยห้าสิบถ้วยเออแล้วก็กินพวกธัญพืชถั่วงาที่มันหลากหลายรวมๆแล้วยี่สิบสี่ชนิดในแต่ละหนึ่งมื้อ ถ้าคนที่ดูแลตัวเอง หรือว่ากลุ่มสมาชิกกาบาเมดด้วยกัน หรือว่าตัวแทนกาบาเมดคนที่ทานกาบาเมดประจำอ่ะเขาจะรู้ว่า มันดียังไง ถ้าใครไม่ไม่ลองก็จะไม่รู้ด้วยกับตัวเอง แต่ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่เป็นเอ่อภาวะเบาหวานความดันไขมัน หรือแม้แต่โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย แล้วก็ภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยกาบาเมดช่วยได้ช่วยช่วยในเรื่องยังไง ช่วยเข้าไปในทำให้ ระบบกลไกในธรรมชาติในร่างกายของเราเพื่อไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายเซลล์ไหนที่มันมีปัญหา มันจะเข้าไปกำจัดจุดอ่อนตรงนั้น <laughs> มันจะจะช่วยกำกำจัดจุดอ่อน แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรซ่อมแซมตัวเองได้โดยวิธีธรรมชาติโดย ธรรมชาติจริงๆเลย คือไม่ต้องไปสรรหา เอ่ออาหารหรือว่าเขาเรียกไม่ต้องสรรหาอาหารเสริมอะไรที่มันแพงมาก ตัวเนี้ยเอาอยู่ จะบอกว่าดูแล ร่างกายครบส่วนจริงๆ แล้วข่าวดีของคนที่เป็นเบาหวาน ใครจะบอกว่าเป็นเบาหวานแล้วไม่สามารถหายขาดได้ใครต้องกินยาตลอดชีวิตใช่ไหม ถ้าคนคนดูแลตัวเองไม่ดีหรือควบคุมอาหารไม่ดีพอเนี่ย แน่นอนคุณต้องกินยาเบาหวานตลอดชีพ แม้แต่บางคนที่เป็นภาวะเบาหวานตั้งครรภ์ก็มีหลายคนที่เพื่อนก็เป็น เป็นเบาหวานตั้งครรภ์เนี่ยพอหายจากเอ่อคลอดลูกแล้วจริงๆภาวะเบาหวานจะหายไปเอง แต่สำหรับบางคนที่ไม่หายเพราะว่าภาวะกลไกกำจัดอินซูลินไม่ได้โดยวิธีธรรมชาติ ดังนั้นก็ต้องมีตัวช่วยในการ ที่จะหาวิธีทำให้ร่างกายเราอ่ะกลับมาทำงานได้อย่างปกติโดยกลไกธรรมชาติ จะบอกว่ากาบาเมดเป็นตัวช่วย สำลัก <laughs> กาบาเมดนะ เป็นตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งเลยทีเดียวที่ทำให้กลไกธรรมชาติกลับมา ทำงานได้อย่างเหมือนเหมือนตอนที่เราไม่เป็นอะไรอ่ะ เออ มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากๆเลย อืม ก็ขอให้เปิดใจขอให้แบบว่า เอ่อต้องต้องเราพิสูจน์ด้วยตัวเองแต่แต่เรื่องแบบนี้มันจะต้องใช้เวลาเหมือนเรากินข้าวเราก็ต้องกินทุกวันเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายเซลล์ในร่างกายเราก็เหมือนกันต้องการการซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ผลพลอยได้ของ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็คือเอ่อคนที่อายุเยอะหรือว่าสว หลายๆคนที่เขาทานกาบาเมดเป็นประจำเอ่อร่างกายจะกลับมาฟื้นฟูเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้ง แล้วเรื่องของระบบขับถ่ายหรือประจำเดือนที่เคยปวดท้องใครมีอาการปวดท้องหน่วงท้องเมนอย่างเงี้ยโรคแบบ เดือนละครั้งของผู้หญิงนะจะบอกว่า ตัว อันนี้ช่วยได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมนในร่างกายมันจะไปปรับฮอร์โมนในร่างกายเราทุกส่วนเลย จริงๆต้องต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองจริงไหมจ๊ะหนูพิน <laughs> อย่าง เอ่อทำให้เราแบบร่างกายสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่า หลักๆก็ใครที่มีปัญหาโรคประจำตัวอย่างเงี้ย ต้อง ใส่ใจดูแลตัวเองนิดนึงเรื่องของอาหารการกินนะคะ แล้ว การใช้ชีวิตของเรา โดยรวมมันจะโอเคแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วถ้าอายุเยอะขึ้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะร่างกายเราจะกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งอันนี้แหละข้อดีของผลพลอยได้ของกาบาเมดคือ จะดูอ่อนอ่อนเยาว์อยู่ตลอดนะไม่ต้องตกใจ <laughs> สำหรับคนที่กินกาบาเมดเป็นประจำโอเควันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในการรับประทานกาบาเมดเป็นประจำแล้วมันมีผลพลอยได้ช่วยเราให้ มีสุขภาพดีได้โอเคถ้าใคร
ไม่ได้กับตัวเอง
เออใครไม่ได้กับตัวเองจะไม่รู้เลยเรื่องของสุขภาพการมีสุขภาพดีคือว่าเป็นลาภอันประเสริฐพระพุทธเจ้าสอนตรัสตรัสสอนว่าการ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็ ทำให้ไม่ตัวเองไม่เป็นทุกข์แล้วก็ไม่ต้องทำให้คนรอบข้างเป็นทุกข์กับเราเมื่อเราจะต้องรักษาพยาบาลอยู่อยู่ตามโรงพยาบาลเนาะมันไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตอะ เออหาเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถ้าสุขภาพไม่ดีอะเอาไปให้หมอหมดหรือว่า ไม่มีเขาเรียกอะไรอะ พ่อเองเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้ามีสุขภาพไม่ดีมีเงินมากมีเงินเยอะแต่ว่าไปไหน
หาเงินได้เท่าไหร่ก็มารักษาตัวเอง
เออทำมาได้เท่าไหร่มันต้องรักษาตัวเองหมดอย่างเงี้ยมันมันใช่เหรอต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะต้องใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของตัวเองรักตัวเองก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมเออไม่มีใครเขา มาเจ็บป่วยแทนเราได้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองวันนี้วันข้างหน้า จะเป็นยังไง เออ เราต้องคิดดูถึงเรื่องของสุขภาพด้วยบางคนทำงานหาเงินได้เยอะแต่แต่แต่ว่ามีโรครุมเร้าภายในมันก็
ป้า
ไม่แฮปปี้นะชีวิตมันไม่ไม่เขาเรียกอะไร มันไม่เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองอะความสุขเกิดจากตัวเองเกิดจากการมีสุขภาพดีแล้วก็ เออ
จะหาเงินมากมายไปทำไมถ้าร่างกายไม่แข็ง
<coughs> หาเงินมากมายไปทำไมถ้า เราไม่แข็งแรง
ร่างกายไม่มีความสุข
แล้วก็ไม่มีความสุข การตอบแทนตัวเองที่ดีที่สุดคือทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแล้วก็เอ่อมี ความสุขในทุกๆวันอารมณ์อารมณ์ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ สุ อารมณ์เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยช่วยช่วยทำให้สุขภาพของเราสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงการ การพูดกับตัวเองในเรื่องแบบดีๆให้กำลังใจตัวเองนี่ก็สำคัญโอเควันนี้ก็เราจะฝากไว้เท่านี้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะใครมาที่หลังก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ โอเควันนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ถ้าใครสนใจ
ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใครสนใจเรื่องสุขภาพ เอ่อ โดยวิถีของการบำบัดตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติก็ inbox มาสอบถามได้นะคะ เอ่อ ยินดีแนะนำและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพนะคะ วันวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน พินน้องพินบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบา
บาย
ย
บาย
บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ และมีความสุขไปแล้วค่ะ